สวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่ช่องใหม่วันทุที่นะครับผมนี่คือไฮโปงคางครับผม รูปโปงคางครับผม สะเป็นรูปโปงคางนะครับผมเป็นใจกลางของปลาโปงคางนะครับผม อาจจะประมาณนี้ครับผมมือนี้เขาจะมาตัดก่อไผ่ครับผม ตัดก่อไผ่รีวิวเฮ็ดบั้งโพครับผม ก่อนี่ครับผมที่เขาจะมาตัด ก่อนี่ครับ ลาดฟาดเลยครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่ รายการไม้วันทุที่ด้วยครับผม วันนี้สิพาพี่น้อง FC มา เฮ็ดบังโพครับผม หมายความว่า ไม้วันทุที่นี่สิเฮ็ดบังโพสู่เบิงครับผมสิรีวิวเฮ็ดบังโพสู่เบิงว่าเป็นจังไดนะครับผม อันดับแรกก็ตัดไม้ไผ่ก่อนนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมที่แรกนึกว่ามันสิบ่มีรูเด้ผมบ่มีหูนะครับผม บ่ได้มีอยู่ครับผมก็ถือว่าโอเคครับผม มาหาหมู่บ้านนี่บ่มีครับผมว่ามื้อนี้มีนะครับผมใหม่ อันนี้ก็คือการบากไว้เขียนดินสอบากไว้แล้วก็มีเจียออกนะครับผม แล้วก็ซับแล้วก็สิมาอธิบายพี่น้องฟังนะครับผมไอ้ตัวขีดคอที่ว่ากำลังสีเบิ่งนี่ เป็นตัวจับมันนะครับผมเป็นตัวจับมันครับผมอันส่วนเทิงๆนี่ที่ว่าสีเบิ่งนี่ เป็นเหล้ามันครับผมเป็นเหล้าของบางโพนะครับผม โอเคครับผม มาฮอดบ้านแล้วครับผมบัดนี้เขาจะมาเริ่มทำการ เริ่มพิธีทำการกันครับผม อันดับแรกตัดก่อนครับผมตัดหมอเขาบากไว้นะครับผมเพื่อเป็นด้ามจับครับผม ด้ามสุมันนะครับผมตัดตรงนี้ได้ครับผม โอเคครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับผม เพื่อจะเอาไม้เสียบใส่หู้นี่ครับผมแล้วก็แท่งกับหู้นี่ครับผม ป๊า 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 ประมาณนี้ครับผมต่อไป เห็ดเหล้าไหมครับผม เหล้ามันเขาก็จะมาตัด นี่นะครับผมเหล้าของมัน ก็จะประมาณคืบหนึ่งครับผมตัดนี่ครับผม ตัดนี่ออกเลยครับผม โอเคครับ โอเคครับผมก็จะได้ เป็นหู้นะครับผม โอเคครับผมเริ่มเป็นหู้แล้วนี่คือเหล้ามันนะครับผมนี่คือเหล้าของมัน นี่คือด้ามจับครับผมตัวยิ่งมัน เอาไม้เสียบใส่นี่ปั๊บ เสียบกับหูนี่ปั๊บ ย่างยิงไว้ที่แปะโอเคครับผม อันดับต่อไปก็มันจะมาเกียร์อันนี้มันม้วนครับผมตัดอันนี้มันเป็นม้วนๆครับผมทั้งสองด้านเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้พร้อมครับผม ใส่มีดนี่นะครับผมเกียร์
ให้มันเรียบให้มันเป็นพื้นเรียบที่สุดนะครับผมเพื่อที่ว่าจะ คันใส่ไม้มาแล้วให้มันลงล็อกให้มันงามพอดีนะครับผมให้มันสวยงามครับผม
ไม้ไผ่มันชุ่มครับผมมันเลยปาดง่ายมันเลยเกียนเพิ่นเจียนมันออกเจียนให้มันออกให้มันเรียบเจียนนะครับผม แต่มันมีหินเจียเกียคือว่านะครับผมนี่มันจะเรียบให้มันเรียบ พอดีมันงาม ก็บ่ต้อง เรียบร้อยก็ได้ครับผมอันนี้คือการสาธิตครับผม อันนี้ก็เฮ็ดมันเฮ็ดคือกันครับผม ด้ามจับมันนี่ งามทั้งสองฝั่งแล้วครับผม พอได้แล้วก็ อันนี้ก็สวยแล้วครับผมเข้ากันมับเลยครับผมนี่ เข้ากันมับเลย ต่อไปหาไม้ใส่หู้นี่ครับผมหู้นี่ ตัวนี้ครับผมไม้ ผมเตรียมมาแล้ว ด้ามนี้นะครับผม ต้องค่อยๆเหลานะครับผม ไม่ขาดไม่หักนี่ พลาดเลยเด้อครับผม <laughs> เขาต้องเทียบเบิ่งครับผม เขาต้องเทียบเบิ่งว่าหูปืนนี่ กับไม้ที่เขาใส่สมมติว่าเขาใส่แล้วมันจะอยู่ประมาณนี้ตัวนี้ใส่ โอ้ตัวนี้ใส่ปั๊บ มันก็จะประมาณนี้ไม้ก็จะอยู่ซื่อนี้นะครับผม ระวังบาดมือเด้อเฮ็ด ประมาณนี้ครับผม ปั๊บ ก็สิประมาณนี้ครับผม ยามมันก็ใส่นี่ครับผม ว้าบ เขาต้องมาแทกเบิ่งว่าเป็นยังไงครับผม อันนี้นี่ลักษณะประมาณนี้นี่น่าจะได้ครับผม เดี๋ยวมาลองทดสอบเบิ่งว่ามันจะเป็นยังไงครับผมไปแล้วครับผม โอเคครับผมก็ได้มาลักษณะประมาณนี้ครับผม ไม่ก็โอเคครับผม สองกระบอกครับผม นี่เป็นไงครับผมสองกระบอกครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม บอกหนึ่ง นี่ก็อีกกระบอกหนึ่งครับผม มาลองทดสอบยิงกันเลยครับผม ลูกกระสุนกับ กระดาษแช่น้ำนะครับผม เป็นกระดาษแช่น้ำนะครับผม สิเป็นกล้องนี่ที่มุมเดียวนะครับผม <laughs> บ่มีผู้ใดจับกล้องเลยครับผม ก็โอเคครับมานี่ก็ได้อยู่ อันดับแรก ก็บ่รู้ว่าสิแตกบ่แตกครับผม อันดับแรกเข้าต้องยัดก่อนครับเพราะว่ามันโล่งครับผม ตัวนี้มันโล่งอยู่ ตัวนี้มันโล่ง เขาต้องแง่ก่อนครับเพราะต้องยัดลูกกระสุนก่อนยิงเข้าไปก่อนนะครับผม ได้แบบนี้นั่นบ่ต่อครับผม ต่อไปเป็นที่เด้อ ต่อที่แล้วกัน ไม่นี่แง่เข้าไปก่อน เดี๋ยวก็ประมาณนี้ นัดที่สอง เฮ็ดเหมือนเดิมครับผม ตอกเหมือนเดิมครับผม ปั้นประมาณนี้ได้ครับผม เงียลงไปเลยหู้นี่ ตอกเหมือนเดิมครับ ของเล่นโบราณครับผมของเล่นสมัยเด็กน้อยตะกี้ครับผม โอ้ ได้ทีแล้วก็ลองยิงลองเบิ่งครับผม โอ้ <laughs> เยี่ยมกูด <laughs> นึกว่าจะบ่แตก หมู่บ้านนี่คุ้มเฮ็ดอันนี้เบิดมือครับผมว่าจะมาสาธิตให้เบิ่ง พลุพลุเพี้ยเพี้ยบ่แตกครับผมบังนี่ บ่แตกเลย แต่ว่าบังนี่เฮ็ดเมื่อกี้ครับผมแตกครับผมโอเคลองเบิ่งใหม่ครับผม ลองมือใหม่จักลูก <laughs> ประทับใจครับ <laughs> แตกสิ ว่าจะมารีวิวสาธิตเฮ็ดการเฮ็ดบั้งโพบ้านผมเอิ้นบั้งโพครับผม บั้งโพครับ คันบ่แม่นกระดาษก็เป็นพวกในบักงิ้วในบักสังค้อนหมู่นี่ครับผมเอาใส่แทน เขาจะเอิ้นลูกกระสุนมันครับผมโอ้นังเกียใส่หลายก็ บ่เข้านะครับผม ตอกดีๆกาว่ามัน ปิดศูนย์บรรยากาศเบิดแล้วก็ลองแง่เบิ่งครับผม โอ้ <laughs> เยี่ยมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกล้องให้เบิ่งว่าจังไดนะครับผมอีกมุมหนึงครับผม นี่ครับผมลักษณะอีกด้านหนึ่งครับผมประมาณนี้เลยครับผม นี่บั้งหนึ่งครับผม นี่ก็อีกบั้งหนึ่งครับผมมือเม็ดหมู่บ้านครับผมบั้งนี่ ก็ว่าจะมาสาธิตว่าซั่นดิ จักสิแตกบ่แตกครับผมบั้งนี่ ลักษณะก็สิประมาณนี้ครับผม ตามสูตรมาตรฐานเป๊ะเลยครับผมนี่ กะอย่าให้มันถึงปลายได้ผมอย่าให้มันถึงปลายเด้อ นี่ให้มันเหลือช่องว่างไว้ประมาณนี้ครับผมให้มันเหลือช่องว่างประมาณนี้ครับผม มันจะค่อยได้ยิงแตกครับผม บั้งนี่ก็คือกันครับผมบั้งนี่ก็สิเทียบไปเบิ่งว่าเป็นไงครับผม คือกันครับผมประมาณนี้ครับผม ผมจับมือเดียวผมบ่ถนัดผมต้องเฮ็ดจังซี่ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะมาลองยิงบังนี่เบิ่ง บังนี่แตกครับผม บังเฮ็ดใหม่นี่แตกแต่ว่าบังนี่เฮ็ดว่านี่ว่าจะเป็นไงบังสันครับผม ลองยิงเบิ่งครับผมอันดับแรกก็เหมือนเดิมครับผม ปั้น กระดาษให้มันเหมาะสมกับสลับหูนี่ครับผม ได้ปั๊บได้ที่ต่อครับผม จักกี่แตกก็บอกระบังนี่ ดอกแรกยัดโอ้ <laughs> ลมมันอาจแรงกว่าครับผม มันสิแตกบ่เนาะบ่ออกคักเนาะ ต้องยัดดีๆนะผมใหญ่มันฟิวใหญ่มันฟิวลมนะผมใหญ่มันเป็นสุญญากาศเด้อผม ยัดให้มันดีๆแล้วก็ตอก โอ้ แตกครับผมแตกอยู่
ดังฟี่เร็ว อย่างมาผม
ลองยิงเบิงมุมนี้ครับผม มุมนี้จักมุมหนึ่งครับผมบังเฮ็ดไหมนะครับผม เจ้าขับรถไกลไปมาเจ้าอาจจะงงนะครับผมว่าเฮ็ดอีหยังอยู่นะครับ <laughs> โอ้ โอ้ด่างยางแห้งครับผม มาตันเลย <laughs> อีกลูกนึงครับผม เฮ็ดเมื่อกี้เนี่ยผมบังนี่ เดี๋ยวลองเบิ่งบังหน่อยครับผมมันมีสองบังนะครับผม ลองเบิ่งบังหน่อยบังนี่เฮ็ดมื้อวานนี่ ผมย่านว่าเฮ็ดสิถ่ายคลิปว่าพาเฮ็ดอันนี้นะ ผมย่านมันบ่แตกผมเลยลองเฮ็ดเบิ่งก่อนมื้อวานนี้ไปหาไม้นี่บ่เห็นเลยครับผม หาไม้บ่มีเลยนะ โอ้ บ่แล้วมันบ่แตกครับผมมันฟิวครับผม แต่ว่าก็มีแตกแน่บ่แตกแน่ครับผมบังนี่ อาจจะเป็นน้ำไม้ไผ่ก็ได้ไม้ไผ่มันอาจจะ หัวครับผม โอ้ อีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวหาเป่ามาตั้งแหละลองยิงสู้เบิ่งครับผมจักนัดสองนัดถือว่าผ่านแล้วผม การทดลองมื้อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับผมเพราะว่ามันแตกนะ โอ้ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวลองยิงใส่เป้าลองเบิ่งแหละก็ถือว่าเสียไปที่ครับผม โอเคผมได้เป่าแล้ว ระยะห่างประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเสียงว่าวบ่ได้ยินครับผมกล้องอยู่ไกลครับผมบังเฮ็ดไม้ครับผมบังยาวครับผม บังยาวเด้อ จักสองนัดครับผม จักนัดสองนัด เดี๋ยวคลิปมันสิยาวพอครับผม ถ้านั่งอาจจะบ่สุภาพอยู่เด้อครับผม <laughs> ประมาณนี้แหล้วครับผม ใช้กระสุนเหมือนเดิมนะครับผม โอ้เยี่ยมเยี่ยมกูดเยี่ยมกูดเลย <laughs> เยี่ยมครับผม อีกนัดหนึ่งครับผม โอ้ เยี่ยมครับผมเยี่ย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 มครับผม ลองบังหน่อยลองเบิ่งครับผม บังใหญ่ยิ่งไปเมื่อกี้นี่ผ่านครับผมเดี๋ยวลองบังหน่อยลองเบิ่งครับ บังหน่อยนี่ แตกแน่บ่แตกแน่ครับผมแล้วก็ลองยิงให้เบิ่งว่าจะเป็นไง โอ้โหบังหน่อยกับจ้าเพื่อนนะผม โอเคผม ต้องลาไปก่อนครับสำหรับ EP นี้ ผ่านครับผม แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใหม่123ด้วยผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ